บดินทร์โยกจ่ายเข้าใน ธีรศิลป์ปาบมาครับไปครับโอ้โหลูกนี้โล่งๆธีรศิลป์สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การจำลองการแข่งขันผ่านเกม PES Pro Evolution Soccer 2021 ครับจำลองเกม PES ครับมาดูครับทีมชาติไทยเจอทีมชาติจีน ธีรศิลป์เล่นหน้าคู่กับเบนครับกองกลางอะไรทุกอย่างตามนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น เอาคู่นี้ก่อนแล้วกันครับตามนี้ครับมาครับลุยกันครับหลังคาตัวไปเหมือนเดิมนะครับ อัดหมดบอกแล้วก็บอกว่าสู้คอมไม่ได้ มาเจอกันที่สนามครับ ก็ยินดีนะครับก่อนอื่นเลยคลิปนี้ยินดีกับมัธยมบราซิลครับ ศรีสะเกษ หรือว่าทีมงานจากราศีสไลครับ ยังไง สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การจำลองการแข่งขันผ่านเกม PES ครับยินดีต้อนรับอีกครั้งอย่างเป็นทางการใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ จำลองผ่านเกมครับในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกทีมชาติไทยเจอทางทีมชาติจีน เดี๋ยวไปดูเกมกันเลยครับ ธีรศิลป์ แดงด่ามาที่ธิติพันธ์ก่อนครับ โอ้โหแท็กกันแรงครับช่วงต้นๆ ดูครับวิ่งเข้ามาใส่เลยครับ ใครจะอยู่ใครจะไปก็ต้องรอลุ้นกันครับธิติพันธ์ ง่ายๆก่อนครับแล้วก็สุภโชคไปครับสุภโชค มีโอกาสก็ขอลองดูก่อนครับช่วงต้นๆยังสดอยู่โอ้โห แต่ว่าผู้เล่นของจีนมาเบียดเอาไปได้ นิโคลัสเติมสูงหน่อยครับโอ้โหมาแล้วครับ ยังไงดี คนตรงกลาง รันซ้ายมาครับโอ้โหพลาดครับ ปันเกมกันขึ้นมาน่ากลัวนะครับแต่ว่า ตอนนี้กฤษดากาแมนครับเป็นคนไปเบียดสู้ ยังไม่ได้ สุภโชคก็ลงมาต่ำครับตอนนี้รับช่วยอยู่ ข้างหลังมีชนกัน บอลข้ามฟากมา เบนก็ลงมาไล่ช่วยแล้วนะครับ กูเลยวนเข้ากลางจะเปิดไหมไม่เปิดยังแข็งอยู่กฤษดา โอ้โหเฉลิมศักดิ์ก็มาครับ โยนยาวมานิโคลัสมงได้เบนเก็บไว้จ่ายมาที่ธิติพันธ์ครับ เติมแล้วครับบดินทร์ผาลา ฝากไว้ที่ธิติพันธ์ก่อนมาตรงนี้ที่เบน ไปแล้วครับเบน โอ้ยมาตรงนี้ดีกว่าครับยังไม่กล้าไปเองครับมันจะฝากเพื่อนแต่ว่าจ่ายยังไม่ถึงไม่ทัน บอลโยนยาวมาไม่ถึงกูเลยไม่ได้ครับเป็นสารัตมาตัดไว้แล้วก็บอลที่ธีรทรออกไปทางด้านซ้ายที่บดินทร์ผาลาเลยบดินทร์ฝากมาที่ธีรศิลป์ตบเข้ากลางมาที่ธิติพันธ์แต่ยังไม่ถึง เสียงเฮเสียงเชียร์ครับมาเต็มเหมือนกัน บอลโยนยาวโอ้โหกฤษดาชิงได้แต่ว่าฟาวครับ ต้องเล่นช่วยกันครับทีมไทย วิ่งกันไปก่อนใครหมดเดี๋ยวเปลี่ยนออก สุโชคถึงไหมครับไม่ถึงอีกโอ้โหบอลเปิดลอดดักแล้วก็ยิงเลยครับ โอ้เป็น super save ครับ ชัดชัยเซฟได้ครับต้องชมปฏิกิริยาของชัดชัยเลยครับ ดูนะครับโอ้โหลูกนี้แกยิงมาเลยครับ ก็บุกได้น่ากลัวสำหรับทีมชาติจีน ชัดชัยบุตรพรหมเปิดมาก่อน ตรงนี้ที่สุภโชค ตรงกลาง ฝากมาที่ธีรศิลป์ธีรศิลป์ออกไปทางด้านซ้ายเลยครับแล้วก็บดินโยกจ่ายเข้าใน ธีรศิลป์ปาบมาครับไปครับโอ้โหลูกนี้โล่งๆธีรศิลป์ยิงเลยครับเรียบร้อยครับ เป็นจังหวะสวนกลับที่ ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกันครับแต่ว่ามันง่ายเหลือเกินครับจังหวะที่จะยิงครับเมื่อกี้โดนเขายิงเกือบเข้าตั้งเกมกลับมาใหม่ต่อบอลไม่กี่ครั้งได้ประตูเลยครับยิงในนาทีที่21ครับ ฉัตรชัยต้องถึงกับเฮนะครับเดี๋ยวมาดูภาพช้ากันครับนี่ครับบอลมาไม่กี่จังหวะนะครับแล้วก็ถึงธีรศิลป์ เยือกเย็นครับแตะออกมาครับ นี่ครับ โอ้โหหลุดตัวประกบได้แล้วก็ซัดเลยครับซัดด้วยขวานัวจริงๆ ก็ขอบคุณทุกการกดไลค์ครับหนึ่งประตูเมื่อกี้จัดให้แฟนบอลชาวไทยได้เฮก่อนครับในการจำลองการแข่งขันฟุตบอล ไปครับนัดชิงแชมป์โลกรอบที่2บอลโลกรอบคัดเลือกนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าทีมไทยเราก็ต้องลุ้นไปเรื่อยๆ ต้องทำผลงานแต่ละแมตช์ให้ดีครับ เบนปล่อยมา ครับให้ วิ่งทำทางไปก่อนโอ้โหล้ำหน้าไหมเนี่ย ล้ำหน้าครับขอโทษขออภัยจริงๆ ดูครับล้ำชัดเจนครับ โยนมายาวๆธีรศิลป์ตั้งใจมงกลับมาไม่ถึงทิติพันธ์ โยนยาวมาครับ โอ้โห สารัต กฤษดายังใจเย็นอยู่ สุภโชคดูจ่ายไม่ดีครับ แต่ยังได้ที่สารัต ธีรศิลป์คาดตะแคงขี้มูก โยนมาแล้วกลางอากาศนี่ครับชิงไว้ได้ ธีรทร จ่ายตัดมาที่ธิติพันธ์มาที่ธีรศิลป์แล้วก็ออกมาที่เบนไปเลยครับที่นิโคลัสเติมขึ้นมาแล้ว แล้วก็สุภโชคฝากเบนอีกครั้งแตะมาหน่อยมีตรงนี้ครับนิโคลัสมิเกลสัน ธีรศิลป์รออยู่ข้างหน้า โอ้โหดวล 1-1 สุภโชคฝ่ายที่นิโคลัสอีกครั้งครับ ขอมาก็ให้ครับสุภโชค ยังไปไม่ได้อู้ปิดมุมดีนะนักเตะจีน ธิติพันธ์เลยครับ จ่ายไม่ดีครับลูกนี้ นิโคลัสเก็บได้ ค่อยๆเล่นครับ ไม่มีอะไรเลยลูกเมื่อกี้เราพลาดเองครับ ฉีกหนีออกมาไกลเลยสุภโชค แล้วก็แตกมาเปิดด้วยซ้ายธีรศิลป์อยู่คนเดียว ตรงนี้ถือว่าคิดได้ดีครับพยายามแตะล่อให้เขาออกมาก่อนแล้วก็เปิดโยนเข้าไป ธีรศิลป์หม่งได้ลุ้นเลยทีเดียวครับ จะถอนมาทัน โยนไปตรงนี้โยนไปตรงกลาง ครับสุภโชคยิงเลยครับโอ้โห ไปติดผู้เล่นของจีนอยู่ ดูครับมงมาจังหวะหนึ่งก่อนนะครับแต่ว่าสุภโชคโหยิงไม่ดีนะครับยิงปลิ้นด้วย เล่นกันที่กรอบ6 หลาแล้วก็บดินโอ้โห เอาครับจังหวะโต้กลับของทีมจีนบ้าง เดลเกซันโอ้โหติดสุภโชคครับ สุภโชคนี่เล่นเป็นตัวคล้ายๆชนาทิพย์เลยนะครับในซัปโปโรเพราะว่า วิ่งขึ้นทั้งลุกทั้งรับ เบนมาแล้วครับเบนรออยู่ครับ ยกมาที่นิโคลัส เบนเติมไปด้านหน้าโอ้โหไม่ถึง เวลาครึ่งแรกใกล้จะหมดแล้วครับแล้วก็สุภโชคขออยู่ตรงนี้ตรงกลางให้ไปที่สารัตโอ้โหสารัต ไม่น่าเสียเลยสารัตลูกนี้ กฤษดา เฉลิมศักดิ์ต้องไล่ครับขึ้นมาสูงโอเคครับน่าจะโซนได้แล้วจังหวะนี้ เฉลิมศักดิ์ขีสารัต ก็ครึ่งแรกนำ 1-0 ครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี เดี๋ยวไปลุยกันต่อในช่วงครึ่งหลังเลยครับ ว่าเฉลิมศักดิ์แก เล่นแบบนี้แล้วกันครับ ขอเปิดแม่นๆครับต่อบอลกันไม่กี่จังหวะแล้วได้ประตูแบบนี้น่าจะโอเคกว่า บอลโยนมาครับเราเสริมกองหลังตัวใหญ่มานะครับเพราะดูว่าเขาจะเปิดเยอะขึ้น ไปที่บดินทร์ครับมาแล้วครับ บดินทร์ลากใส่เลยโดนสไลด์มาตะไกล โยนนี่ครับนี่ครับบอกแล้วครับว่าเขาจะเปิดใส่เรานะครับเพราะฉะนั้นเราการเสริมกองหลังตัวใหญ่ๆมาน่าจะโอเค เอามาขึ้นสู้ ที่เอเลียสกลางรับหลายตัวของเราก็ตัวใหญ่ใช้ได้นะครับกฤษดากาแมนอาราลูกนี้ดวล 1-1 แต่หลุดครับ โอ้โหยังเซฟได้ เป็นจังหวะ super save ครับของทีมชาติไทย ดูครับไม่ทันแล้วนะครับ ชัดชัยยังเซฟได้ครับผมว่าแบบนี้ไม่คือแล้ว คือแกช้านะครับกฤษดา จะเป็นพรรษา ดีที่สุดนะครับ ยังได้อยู่ชัดชัยบุตรพรม โยนมาข้างหน้าเลยเบนฝากไปที่นิโคลัสได้อยู่นะยังไม่ออกครับ เปลี่ยนฝั่งข้ามฟากมา โยนมาที่พรรษา ออกมาเล่นด้านซ้ายนะครับ แต่ว่าก็ เอา ตรงกลางมีทิติพันธ์ ฝากไปที่เบนง่ายๆก่อนแล้วก็จังหวะแบบนี้เหมือนเดิมแตะเข้าแล้วก็ยิงครับโอ้โห เป็นจังหวะหากินของเรานะครับ ฉีกหนีไปแล้วก็กดยิงก่อนค่อยว่ากัน ธีรทรต้องขึ้นมาไล่สูงๆหน่อยครับ โยนมา นี่ครับข้างหลังนี่ให้บดินทร์ไล่ช่วยนะครับ ฝากไปที่เบนก่อนไม่ถึงอีกครับเอาแต่ยังได้ ธีรทรมาที่สุภโชค ธีรศิลป์ยังไม่ได้ครับ บอลโยนยาวเรามีกองหลังตัวสูงๆ จ่ายไม่แม่นครับ เอาก่อนครับนี่ครับตัวใหญ่ๆก็ต้องเจอใหญ่เจอใหญ่ครับใหญ่ฟัดใหญ่ ยอมใจผู้รักษาประตูเลยเกมนี้เซฟดีมากครับ เดี๋ยวดูหน่อยครับ แต่ชัยก็ยืนจ้องอยู่นะครับแล้วก็ยืนตำแหน่งได้ถูกต้องซัดเลยครับนี่ครับโอ้โห ยืนปิดมุมได้ดีนะครับ ลูกนี้อันตรายครับโอ้โหยังเซฟไปได้แล้วก็พรรษานะครับโชคดี ต้องขออนุญาตให้ธีรศิลป์ออกก่อนครับ นี่เพนกวาดลานมาเลย พรรษาแตะขึ้นมา จ่ายไม่ดีครับพรรษา ธิติพันธ์ธีรทรเดี๋ยวกับต้องดับเครื่องชนนะผมว่าอย่างนี้ไม่ไหว ที่เบนครับ เขาต่อบอลกันไม่ติดเลยนะครับข้างหลัง เขาบุกหนักมาก โชค ของที่เบนตักมาข้างในครับแล้วก็ตรงนี้โล่งๆโดนแซะอีกแต่ว่ามีปรเมศยิงเบาๆเรียบร้อยครับนี่ครับลงมาใหม่ใส่เต็มข้อครับข้อเท้ายังดีอยู่ ปรเมศอาจวิไลครับ ตัวสำรองลงมาเจอบอลจังหวะแรกก็เป็นประตูเลยทีเดียว ดูจังหวะยิงกันเลยครับนี่ครับ เรา อดใจรอใช้ความเยือกเย็นนี่นะครับเล่นรับแล้วก็ดูครับ แต่ออกขวาข้างเดียวแล้วก็ยิงเลยครับ ลูกหากินเราอีกแล้ว2-0ยิงขึ้นนำในนาทีที่72ครับ มั่นใจนะครับตอนนี้ฮึกเหิมจัดเลยครับทีมไทยปรเมศมาครับดวล 1-1 ปรเมศโอ้โหเกือบได้ ธีรทรวิ่งไปตัดก่อนครับ เอเลียสได้บอลมาตรงนี้ถึงเฉยได้แล้วครับปรเมศฝากไปที่เบน แล้วก็ปรเมศวิ่งมาครับ เหมือนจะไปทำท่าเหมือนจะไปเหมือนกัน มาครับสู้กันต่อ ลุมครับโอ้โหเกือบได้ จังหวะนี้ไม่ควรไล่เลยเพราะว่า AI เขาโหดอยู่นะครับ และยิ่งเป็น AI ระดับสุดนี่ใช้คำว่าแย่งบอลจากเท้าไม่ได้ง่ายๆครับ ผมที่บดินทร์ ตัดเข้ากลางไปเลยครับแล้วก็โอ้โห โอ้เหรียญสี่ได้บอกคู่บา ลูกเมื่อกี้เสียบแบบไม่มีปีมีขุยเลยนะครับดูครับ โอ้พี่แกเล็งไปที่ข้อเท้าครับ ยิงพาราพิงไว้ก่อน แตกไป สุภโชคแตกเข้ามาครับ เบนได้แล้วสุภโชค อย่างแข็งแกร่งครับนี่ครับสุภโชค ก็ไม่ได้ยิงอีก ข้างหลังไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> เอาคืนหน่อยครับสุภโชคเอาคืนให้รุ่นพี่ครับ ก็ตัดเกมไว้ก่อนนะครับลูกเมื่อกี้ ผมไม่บอกว่าเราก็โดนเหมือนกันนะ ดูครับ เตะไว้ก่อน ธีรทร2ประตูนี้เป็นที่น่าพอใจแล้วครับ แต่ว่าถ้าได้อีกนี่คือกำไรครับจังหวะนี้ เลียสดอลเลาะใช้ความใหญ่แหวกขึ้นมาก่อนแต่ว่าจังหวะนี้จังหวะได้เปรียบครับ โอ้โหดูสิครับ เล่นกันแบบนี้ครับ เล่นกันโหดเหลือเกิน เอาครับกฤษดา แกก็บุกหนักนะพี่จีนน่ะ ลูกนี้โล่งๆเลยครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ประตู เปลี่ยนลุงรัตลงมาแทนนะครับสำหรับทีมชาติไทย ลูกสุดท้ายเนี่ยผมว่าต้องได้แล้วต้องลุ้นไปด้วยกันนะครับจะยิงให้ได้ครับอีกลูกหนึ่งเป็น3-0มันจะได้สวยงาม ไปครับลุ้นประตูที่3ด้วยกันครับ เวลาบาดเจ็บ3นาที เอาก็ลองดูสิ นี่ต้องปรเมศออกตัวช้าจังแต่ว่าได้ครับนี่ครับมาครับประตูที่3มันต้องได้แล้วครับ ปั่นไปโอ้โห เบนอยู่ตรงกลางเบนก็บอกขึ้นไปส่งให้ผม ดูลูกนี้ครับนี่ครับฉลาดครับ IQ ดีครับความเร็วอาจจะไม่ได้เหนือกว่าเขามากครับแต่ว่าลูกนี้เบียดเข้ามาวงในได้แล้ว รุ่งรัตน์มาถึงก็ขอบอกขอเล่นบ้างอย่าฝ่าเบิดเวลาเด้อ บดินยิงเลยครับโอ้โห รุ่งรัตน์วิ่งมาขอได้บอลวนให้บดินแล้วก็เตะทิ้งไปดื้อๆครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วครับสำหรับเรื่องของสกอร์ทีมไทยยิงไป2ลูก ขออีกสักลูกได้ไหมอย่าเพิ่งหมดเวลา บอลโยนมาตรงนี้ ชัดชัยบุตรพรหม นะครับ ชัยบอกมาเลยครับจังหวะนี้ไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับ2-0ครับ2กองหน้าของทีมไทยยิงไปกันคนละ1ประตูธีรศิลป์แดงดาและก็ปรเมศอาจวิไลครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับก็ผิดพลาดประการใดขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยเดี๋ยวปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ